ขโมยพลัม นี่ไปจับมือเลยคิดดูถ้าเป็นชัยฏอนเป็นยินอย่างพวกเราเนี่ยจะไปจับตัวมันได้มันแวบไปไหนไม่ได้แต่นี่จับติดเลยดิ้นไม่หลุดเลย นะรายงานบอกพอจับมือปั๊บเนี่ย แขนมันมือขนยาวบึดเลยคือพวกยินพวกชัยฏอน จับบอกว่าแกเป็นขโมยเนี่ยขโมยซะกาตตรงนี้เป็นของมุสลิมีนจะจับตัวไปหารอซูลุลลอฮ์เนี่ยเท่านั้นแหละมันกลัวรอซูลุลลอฮ์บอกปล่อยไปเถอะอย่าจับไปเลยมันมีลูกเยอะมันยากจนมากมันหิวอ่ะจะเอาไปให้ลูกกันเท่านั้นแหละขอแค่ครั้งหนึ่งจะไม่มาอีกแล้ว บอกพรุ่งนี้วันหลังจะไม่มาอีกแล้ว สงสารนะปล่อยมันไป ขอไอ้พรุ่งนี้มันมาใหม่อีกแล้วตัวเดิมมันแหละ เป็นการบอกให้รู้ นิสัยของมันโกหกเพราะฉะนั้นยินชัยฏอนมันโกหกมันหลอกคนตลอด ไม่รักษาสัญญานบีบอกว่ามันน่ะเป็นจอมโกหก แต่ว่ามีอยู่ครั้งสุดท้ายเนี่ยไม่ยอมแล้วจะเอาไปส่งนบีให้ได้มันก็บอกปล่อยไม่เถอะเดี๋ยวจะสอนอะไรให้ ไอ้ยินมันก็สอนอายะกุรซีบอกอายะกุรซีเนี่ยใครอ่านแล้วยินจะกลัว มันน่ะมันรู้เลยว่าอายะกุรซีเนี่ยใครที่อีหม่านแล้วอ่านเนี่ยพวกยินทั้งหลายมันจะปอด มันจะกลัวสอนให้ ก็ปล่อยไปท่านอิมรอนอิบนุฮุเซนอบูฮุรอยเราะห์ก็ไปเล่าให้นบีฟังในรุ่งเช้านบีบอกว่า มันสอนเรื่องเนี้ยที่บอกอายะกุรซีเนี่ยอ่านแล้วยินชัยฏอนจะไม่เข้าใกล้เนี่ยมันพูดความจริงมันพูดถูกแต่ว่าทั้งๆที่มันเนี่ยเป็นจอมโกหก แต่เรื่องนี้มันพูดถูกไอ้ที่มันหลอกอย่างอื่นมันหลอกแต่ไอ้ที่มันสอนอายะกุรซีให้เนี่ยถูกต้องนบีบอกว่าอ่านแล้วชัยฏอนไม่เข้ามาใกล้บ้านไหนที่อ่านซูเราะห์บะเกาะเราะห์อายะกุรซีก่อนนอนเนี่ยอัลลอฮ์จะรักษานะให้ ไม่ให้ชัยฏอนมาทำร้ายเขาจนกระทั่งรุ่งเช้า นี่ก็เหมือนกันนะครับไซดนะอุมัรเป็นคนเก่งขนาดเนี้ย อุมัรทนไม่ได้อุมัรคิดว่า น่าจะมีวะฮีลงมาให้ชัดเจนไปเลย ว่าจะห้ามก็ขอให้ลงวะฮีอัลลอฮฺตะอาลาห้ามให้เด็ดขาดพวกเราพร้อมจะตามอยู่แล้ว อย่างนี้ ยังสองเด้งอยู่ บอกว่าคุณโทษแล้วเป็นโทษมากกว่าคุณใช่ไหม พอกรณีที่คนเมาละหมาดอ่านผิดอ่านถูกก็ลงมาขั้นที่สองอายะกุรอานลงมาบอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูลาตักรบุสศอลาตะวะอันตุมสุการอ ขั้นที่สองก็ลงมาใหม่ว่าเอาละเมื่อมันมีเหตุเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ลงมาบอกให้รู้ว่า แก้ให้ทางแก้ว่าโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายพวกเจ้าทั้งหลายอย่าเพิ่งเข้าไปละหมาดในขณะที่เจ้าทั้งหลายกำลังเมาสุราอยู่ วะอันตุมสุการอให้มันส่างเมาซะก่อนค่อยไปละหมาดเห็นไหมในขั้นที่สองอุมัรก็อึดอัดอยู่ จะเอายังไงเนี่ยอัลลอฮ์จะเอายังไงเนี่ยอุมัรพูดตรงเลยจะห้ามก็ห้ามมาเลยให้เด็ดขาดไปเลย จนกระทั่งอุมัรเนี่ยขอดุอาเลย ขออัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงลงบัญญัติเรื่องนี้ไม่ให้เด็ดขาดชัดเจนลงไปเลย ไปหารอซูลุลลอฮ์ใหม่พออุมัรขอดุอาเสร็จนะ ให้เด็ดขาดลงมาเลยเนี่ยอายะห์ต่อมาในซูเราะห์อัลมาอิดะห์ ลงมาชัดเจนเลยว่ายาอัยฮัลลซีนาอามานูอินนามัลคัมรุวัลมัยซิรุวัลอันซาบวัลอัซลามุริจซุมมินอามัลิชชัยฏอนิฟัจตะนิบูฮุละอัลละกุมตุฟลิฮูน โอ้สะใจท่านอุมัรได้ใจเลยบอก คือความตั้งใจอยากจะให้ลงมาให้เด็ดขาดว่าห้ามก็ห้ามเด็ดขาดอัลลอฮ์ลงมาบอก อันนี้ไม่ได้แปลว่าอัลลอฮ์ยอมอุมัรนะ ไม่ใช่อัลลอฮ์ ยอมตามอุมัรลงวะฮีเป็นเรื่องของอัลลอฮ์ตะอาลาแต่ว่าเป็นการบอกให้ถึงกะรอมัตของท่านอุมัร พูดอะไรเนี่ยตรงกับที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะลงวะฮีมานะ อัลลอฮ์บอกว่ายาอัยฮัลลซีนาอามานูโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายอินนามัลคอมรุแท้ที่จริงแล้วสุรานั้นวัลไมซิรุและการพนันวัลอันซอบวัลอัซลามการบูชายันการเสี่ยงทายการพนันทั้งหลายริจซุนมินอามัลิชัยฏอนเป็นความสกปรกโสมมที่มาจากชัยฏอนฟัจตานิบูนี่สั่งห้ามเลยดังนั้นเจ้าทั้งหลายจงหลีกห่างห้ามเด็ดขาด เพื่อว่าเจ้าทั้งหลายจะประสบชัยชนะ ถ้าไม่งั้นแล้วก็เป็นไงประเทศไทยเนี่ยปีหนึ่งเสียงบประมาณเกี่ยวกับเรื่องสุราเมาแล้วขับรถก็พังรถคันหนึ่งเป็นแสนเป็นล้าน โครมลงไปหมดเลยเงินแสนล้านเงินแสนเงินล้านหายไปกับซากรถใช่ป่ะคนพิการเข้าโรงพยาบาล อย่างกับ นะวันซืนพี่น้องของเราเนี่ยประสบอุบัติเหตุเหมือนกันขนาดขับวอลโว่นะ ไม่มีบาดแผลอะไรหรอกแต่ว่าอยู่โรงพยาบาลประมาณเกือบ3 อาทิตย์ค่ารักษาพยาบาล300,000ก็ได้ประกันสังคมได้จากพรบช่วยและก็ทางคู่ความที่ผิดอาจจะช่วย300,000แล้วมันกี่คนล่ะมันกี่พันกี่หมื่นคนล่ะรายละ300,000รายละ500,000รายละเป็นล้านก็มีนะครับ เมื่อเร็วๆเนี่ยมีเพื่อนมาเล่าให้ฟังว่าที่นานาเนี่ย นะมีคนไทยคนประเทศไทยคือคนไทยเราเนี่ยทะเลาะกับพวกแอฟริกาพวกไอ้ดำอ่ะ นะก็ชกกันไอ้คนไทยเรานี่ชกหน้าดำ ชกตรงนี้นะฮะชกไปเปรี้ยงหนึ่ง ผลออกมาคืออะไร คนไทยเนี่ยกระดูกมือเนี่ยแตกละเอียด ต้องไปเรียงกระดูกที่บำรุงราษฎร์เสียไป 6-7 แสนนะครับ ความแข็งที่เราตลาสร้างตรงส่วนนี้ของพวกแอฟริกา ชกเข้านะมือแตก มือเนี่ยฮะแตกยับเลยเรียง 6-7 แสนนะค่ารักษา นี่จากเรื่องทะเลาะวิวาทเรื่องสุราใช่ไหมค่ารักษาแล้ว ปีหนึ่งเนี่ยเขาคำนวณว่าต้องเสียไปกับเรื่อง อุบัติเหตุการรักษาการเสียหายทรัพย์สินเรื่องสุราเป็นแสนแสนล้านเนี่ยประเทศไทยอย่างเดียวปี แล้วคนบางทีจะกลับบ้าน มันไม่ถึงบ้าน อุบัติเหตุจากการเมานะเท่าไหร่ใช่ไหมฮะเลิกงานไปงานเลี้ยงมาฉลองมาตกลงไปในคูจมตายทั้งคันก็มีทหารก็มีใช่ไหมที่มีข่าวกลับมาจากจังหวัดอะไร เลี้ยงฉลองสุรานะมันมีอะไรคอบีสริจซุนแปลว่ามันเป็นความโสมมเป็นความสกปรกที่มาจากชัยฏอน ชัยฏอนมันไปไหนมันจะพาเราลงนรก พาให้เราทำผิดทำชั่วทำบาปที่ให้อัลเลาะห์ตะอาลากริ้วเนี่ย เป็นผลที่ตามมามากมายเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์สั่งฟัจตานีบูนี่แหละคือสำนวนที่ว่าห้ามเลย ให้เลิกเลยให้ห่างให้ทิ้งไปเลย พอมีรายละเอียดเรื่องนี้ตามมาก็ปรากฏว่าเรื่องสุรามันไม่ใช่แค่ห้ามดื่มอย่างเดียวห้ามผลิต ห้ามขาย ห้ามรินสุราห้ามบริการเรื่องสุราห้ามฝากเข้าไปซื้อห้ามรับฝากเข้าไปซื้อคนมาให้ห้ามขนส่งใช่ไหมขับรถส่งสุราส่งอะไรบอกว่าฉันไม่ได้กินไม่ได้แต่ว่าทำอาชีพขับรถก็ไม่ได้เข้าหมดเลย ฉะนั้นมันเรื่องกระบวนการเข้าไปนี่คือเรื่องจากอิสลามเพราะฉะนั้นว่าคนเราถ้า ไปละหมาดวันศุกร์เป็นประจำเนี่ยได้ฟังคุตบะห์ได้อะไรเนี่ยมันกล่อมเกลามันขัดเกลาซักฟอกเราให้สะอาด เป็นมุสลิมที่สะอาดอะไรที่มันผิดเราก็จะได้เลิกรู้ว่าเลิกแล้วเตาบะห์อัลลอฮฺตะอาลาอภัยโทษไม่ได้ยากอะไรเลย อัลลอฮฺบอกว่าอานีบูอิลาร็อบบิกุมวะอัสลิมูละฮู สู่เจ้าทั้งหลายจงกลับใจ หันกลับเนื้อกลับตัวไปเพื่ออัลลอฮฺตะอาลาเถิดว่าอัสลิมูละฮูละจงมอบหมายยอมจำนนต่ออัลลอฮฺตะอาลาเสียเถิด ฟะฟิรูอิลัลลอฮ์จงหนีจากความชั่วไปสู่อัลลอฮฺตะอาลาเสียเถิด อย่าหนีอัลลอฮ์หนีไม่พ้นหรอกแต่ให้หนีไปหาอัลลอฮ์น่ะรอด นะ หนีไปหาอัลลอฮ์ตะอาลารอด หนีจากอัลลอฮ์ตะอาลาไปไม่รอด ไม่มีใครจะหนีพ้น นะให้หนีจากความชั่ว หนีจากสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกแล้วอันนี้อันตรายอันนี้ชั่วอันนี้ไม่ดีหนีจากสิ่งเหล่านี้ให้กลับไปไหนกลับไปหาอัลลอฮ์เถิดทุ อัลลอฮ์ตะอาลาจะรักษาให้รอดพ้น ละอัลละกุมตุฟลิฮูนใช่ไหม ทำไมล่ะให้ทิ้งให้ห่างไปละอัลละกุมตุฟลิฮูนเนี่ย เพื่อว่าเจ้าทั้งหลายจะประสบชัยชนะ ทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ นะ ทุกวันเนี่ยนะ สังเกตเห็นไหม ทำงานมาเหนื่อยแทบตาย วันหนึ่ง200กว่าบาทพอตกเย็นมาเนี่ยค่าแรงมันลงขวดหมดเลย พอเข้าบ้านเหลือแต่ตัว เซ็นไว้แล้วมันจะเหลืออะไรในเดือนหนึ่ง จะรอดได้ยังไงเป็นหนี้ก็ตลอด เสียหายไหม นี่คืออันตรายหนึ่ง ที่ถ้าไม่แก้ไขนะไม่ปรับตัวเนี่ยอันนี้มุสลิมเราอัลฮัมดุลิลละห์นะ คนเริ่มจะมองเห็นแล้วว่าสังคมมุสลิมเนี่ย มีงานศพตามมัสยิดงานรื่นเริงวันอีดวันเฉลิมฉลองแต่งงานไม่มีการเลี้ยงเหล้าเลี้ยงสุราอะไรเลย นี่มันเป็นภาพใหญ่ๆที่คนศาสนิกเขามองว่ามุสลิมเนี่ย แล้วกลายเป็นว่าต่อไปผู้ชายเนี่ยมีเสน่ห์เพราะอะไรชายมุสลิมไม่กินไม่ดื่มใช่ไหมไม่เล่น การพนันไม่เอาไม่ดื่ม ไม่เล่นการพนัน นี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่ว่า วันนี้ก็มีข่าวดีมาบอก ข่าวดีเจออาจารย์อิสฮากอันนี้ไม่ใช่เรื่องปิดเปิดเผยได้เลยเจออาจารย์อิสฮากบอกว่าไปละหมาดญะนาซะห์เมื่อเช้า ไม่ต้องนินทาไม่ต้องอะไรกันแล้ว อาจารย์อิสฮากบอกขอมาอาจารย์ตุลลอฮ์ด้วยผมไม่ได้เชิญอาจารย์ไปผมนิกาเรียบร้อยนิกาใหม่ บอกมับรุกอัลลอฮฺตะอาลาทรงประทานบารอกัตให้ นิกาเรียบร้อยแล้วบนพุธที่ผ่านมาเนี่ย 2-3 วันที่แล้ว ก็อาจารย์บอกว่า ภรรยาผมเคลียร์แล้วลูกเขาลูกเราเคลียร์ได้หมดพี่เมียพี่อะไรเคลียร์เรียบร้อยอัลฮัมดุลิลละห์ เรื่องจริงเปิดเผยได้เลยไม่ต้องไปซุบซิบอะไรอีกต่อไปบอกผมน่ะจะถามอาจารย์อยู่ จะถามมาบอกอาจารย์บอกไม่ต้องถามแล้วจริงเรียบร้อยแล้วนะนิก้าที่มัสยิด ตรงเจรดับที่อาจารย์มุกตาชนะมิตร นั่นแหละที่นั่นแหละทำที่นั่นนะเปิดเผยเรียบร้อย นะ ก็เมื่อเขาทำถูกเราจะไปว่ากันตรงไหน นะอันนี้เป็นเรื่องนะครับบอกให้รู้ว่านี่ก็เป็นหลักการหนึ่งของอิสลาม นะ บางครั้งเนี่ย สตรีที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ย นะ หลงชอบผู้ชายมุสลิม นะ แต่ก็ติดขัดอิสลามก็มีหุกกลมเหมือนกันนะ มีระเบียบหมดเลยโอเคชอบมันห้ามกันไม่ได้หรอกคนประเทศนี้ไปชอบคนประเทศนู้นมาเจอกันในเนื้อคู่คนละประเทศก็เจอกันได้แต่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงมีบัญญัติฉะนั้นเมื่อเราศึกษาเราไปละหมาดศุกร์ก็ดีไปเรียนรู้ที่มัสยิดจะได้ความรู้มากมายเอามาดู กฎหมายอิสลามบอกว่า วะลาตันกิฮุลมุชริกาติฮัตตายุมิน อัลลอฮ์บอกว่าสู่เจ้าทั้งหลายอย่าสมรสอย่าแต่งงานกับบรรดาหญิงมุชริก จนกว่านางจะอีหม่านฮัตตายุมินนะจนกว่านางแล้วทีนี้จะให้นางอีหม่านจะทำยังไงอ่ะก็ต้องมาเรียนสิใช่ไหมสอนครับ สอนให้รู้อิสลามคืออะไรอัลลอฮ์คือใคร ทุกคนอีหม่านเป็นยังไงนะศรัทธาแล้วเป็นยังไงนี่คือสอนให้รู้นะ ด้วยเหตุนี้แหละคนฝรั่งก็ดีคนฝรั่งก็มาหลงเสน่ห์มุสลิมเยอะแยะไปผู้หญิงเพราะ ผู้หญิงผู้ชายมุสลิมมันเคร่งครัดละหมาดนะไม่เล่นไม่ทำซีนาไม่สัมสอนทางเพศมีกฎเกณฑ์มากมาย ซึ่งมันผิดกับพวกเขาพวกเขาเนี่ยประกาศว่ามีเมียคนเดียวกฎหมายพวกคริสต์เนี่ยห้ามแต่งงานเกิน2 คนแต่ขณะเดียวกันไอ้พวกเหล่านั้นมันไปนอนกับผู้หญิงกี่ร้อยกี่พันทั่วโลกมันทำซีนาปีหนึ่งเท่าไหร่ ใช่ไหมแต่มุสลิมเนี่ยมีทางออกยังไง มีทางออก 3-4 คนแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะมีได้ มันก็มีแบบ คุณมีความยุติธรรมไหม มีความสามารถ เลี้ยงดูได้ไหมไม่ใช่ว่าจะมีกันได้ ไม่ใช่แบบเป็นไปตามคำแซวเป็นมุสลิมดีๆนะผู้ชายมุสลิมมีเมียได้4 คนเสมอไม่ใช่อย่างนี้ทุกคน นะครับไม่ใช่จะมีได้ทุกคนจะไปทำได้อย่างนั้นไม่ได้ นะ มันมีกฎเกณฑ์มากมายเพราะฉะนั้นอันหนึ่งว่าอย่าสมรสอย่าแต่งงานกับหญิงมุชริกจนกว่านางจะอีหม่านก็คือมารู้อิสลามรับอิสลามแล้วก็ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ตะอาลา วะลาอามะตุนมุมินะตุนใช่ไหม บ่าวทาสหญิงที่เป็นมุมินนั้นคอยรุนมินมุชริกะตินวะลาอาญะบัตกุมดีกว่าหญิงมุชริกที่เขายังอยู่ในกุฟรอยู่เนี่ยแม้ว่าเขาจะสวยจะรวยเพียงใดก็ตามวะลาตุงกิฮุลมุชริกีนอีกอายะห์ตรงเนี้ยวะลาตุงกิฮุลมุชริกีนเป็นการบอกให้วะลีของผู้หญิงมุสลิมะเนี่ยอย่าไปจัดการแต่งงานให้กับ ลูกสาวหรือว่าหลานสาวกับชายมุชริกฮัตตายุมินูจนกว่าพวกเขาจะอีหม่านซะก่อน วะลาอับดุลมุมินุนอัลลอฮ์บอกว่าถ้าเขายังไม่อีหม่านเนี่ยถ้า ผู้ชายนั้น ที่เป็นมุมินดีกว่ามุชริกินวะลาอาญะบะกุมชายมุชริกที่รวยมีตำแหน่งหน้าที่รูปหล่อรูปสวยที่ทำให้เจ้าพอใจซะอีก อุลาอิกะยะดอูนอิลันนาร์ถ้าเขาอยู่ในสภาพชิริกมุชริกอยู่เนี่ยจะมาแต่งงานกับหญิงมุสลิมหรือว่าผู้ชายมุสลิมเนี่ย จะเรียกร้องไปสู่นรกวัลลอฮุยะอูอิลันญันนะติวัลมัฆฟิเราะห์แต่อัลลอฮ์นั้นทรงเรียกร้องเชิญชวนไปสู่สวรรค์และการอภัยโทษบิอิซนิด้วยอนุมัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะยุบัยยินุอายาติฮิลินนาซิละอัลละฮุมยะตะซักกะรูน และอัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงแจกแจง ฮุกกลมต่างๆรายละเอียดต่างๆให้แก่ประชาชาติให้แก่ผู้คนทั้งหลายเพื่อว่าพวกเขาจะได้รำลึก การที่จะเอาตรงนี้มาบอกก็คืออะไรก็เอาผู้รู้อิหม่ามคอเตบมาเตือนมาบอก ชอบกันเราห้ามเนี่ยห้ามไม่ได้แต่โอเคถ้าตั้งใจจะอยู่กินด้วยกัน มาเรียนมาศึกษาให้เข้าใจ ถามว่าเป็นเรื่องน่าเกลียดไหมไม่ใช่เรื่องน่าเกลียด กลับไปดูยุคซอฮาบะห์แต่ละคนที่เข้าอิสลามมาเนี่ยก่อนจะเป็นอิสลามเป็นอะไร เป็นมุชริกเป็นกาเฟรใช่ป่ะ ที่จะเป็นมุสลิมได้ก็ต้องมากล่าวว่าอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ทั้งนั้นแหละอบูบักรก็ดีท่านอุมัรก็ดีซอฮาบะห์ที่ประเสริฐทั้งหลายชาวสวรรค์ทั้งหลาย มาเข้าอิสลามทั้งนั้น นะ เพราะฉะนั้นว่าถ้าเรามีกติกามีข้อบัญญัติมีแนวปฏิบัติมีความเข้าใจในเรื่องศาสนาเนี่ย จะเห็นได้ว่า มุสลิมจะขยายตัวมีแต่คนจะต้องมาเข้าอิสลาม มุสลิมชาย นะได้รับอนุมัติจากอัลเลาะห์ตะอาลาให้ไป เอาผู้หญิงอะห์ลุลกิตาบ มาเป็นภรรยาได้ แต่ไม่อนุญาตให้ชายอะห์ลุลกิตาบมาแต่งกับหญิงมุสลิมะ เพราะว่าถ้ามุสลิมไปได้ผู้หญิงอะห์ลุลกิตาบลูกที่ออกมาก็เป็นลูกมุสลิมใช่ไหม วิธีการสร้างอุมมะประชาชาติ นะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่อิสลาม แสดงถึงว่าเพราะว่าอิสลามุยะลูอัลอิสลามนั้นสูงส่งวะลายุอะลาอะลัย จะไป อยู่ใต้ การปฏิบัติตามสิ่งที่เป็นชิริกไม่ได้ ต้องแยก นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับเรื่องละหมาดจุมอะห์อินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้ามีจะมาต่อนะครับมันมีรายละเอียดดีๆมากมายมีความประเสริฐในวันจะทำอะไรกันบ้างในวันศุกร์เนี่ยนะครับเอาเริ่มตั้งแต่ซุโบฮ์นะละหมาดซุโบฮ์ก็มีซุนนะห์ให้อ่านอาลิฟลามมิมซัยดะห์ใช่ไหมมีสุญูดติลาวะห์ในรอกาตแรกใช่ไหมแล้วก็รอกาตที่สองอะฮัลละตาอะลานินซานเนี่ยมีซุนนะห์ให้อ่านตอนวันศุกร์ตอนเช้า แล้วก็ให้ศอลาวาตนบีมากๆในวันศุกร์อ่านซูเราะตุลกะฮฟี อัลเลาะห์ตะอาลาจะให้มีนูรมีรัศมีมากในวันศุกร์มีเรื่องที่ปฏิบัติดีๆมากมาย เพราะฉะนั้นอย่าพลาดโอกาสพยายามชักชวนพี่น้องเรานะครับอย่าละเลยวันศุกร์วันจุมอะห์นั้นเป็นวันที่มีนัด บางที ไปแล้วอาจจะติดศุกร์แรกนี่ บางคนอาจจะตื่นเต้นบางคนไม่เคยเข้าเลยเนี่ยไปแล้วพอบัญชินแล้ว ทำได้ถูกต้องได้ฟังคุตบะห์ได้เข้าใจศาสนาแล้วก็มีความยำเกรงอัลเลาะห์ตะอาลานั้นได้กำไรชีวิตแล้วกลับไปบ้านไปบอกลูกเมียต่อไปให้รู้เรื่องนี้เรื่องนี้ได้ฟังคุตบะห์มาวันนี้สอนได้แล้ว พออีก7วัน บางคนบอกอยากให้ถึงวันศุกร์หน้าจะได้ไป ละหมาดวันศุกร์ไปเจอคนรู้จักได้ไปกินไปดื่มอะไรกันดีใจบางคนบอกไม่ดีใจเจอกัน ก็กลายเป็นคนที่ว่าสร้างค่านิยมว่าถึงวันศุกร์แน่นอนอิสลามสอนให้คนมุสลิมไปรวมกัน คนอยู่ไกลๆกันนะฮะต่างจังหวัดขับรถมาเป็นร้อยกิโลที่ว่าเนี่ย เจอหน้ากันดีใจเลี้ยงโรตีเลี้ยงขนมกันต่างจังหวัดโอ้โหเป็นการต้อนรับกันในวันสำคัญอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ พอสมควรแล้วมีอะไรพี่น้องมีอะไรสงสัยนะฮะจะซักถามก็เชิญนะครับ
เราก็บังท่านแรกแล้วขึ้นเลย
4 โมง
มาอะไรกัน
อ๋อถ้าเราเข้ามัสยิด ถ้าเราเข้ามัสยิดแล้วเราก็สุนัต
ไม่เขานั่งอยู่ประจำแหละพออาจารย์ครั้งแรกนะ
คือเรื่องสุนัตมันมีสุนัตที่ว่าสุนัตมุตลักหมายว่าสุนัตเนี่ย
ก็ต้อง รอบังก่อนนะ
ไม่ใช่ฮะคือสมมติเราอยากจะละหมาดสุนัตเนี่ยเราสามารถขึ้นทำได้ตลอด
แต่นี่เขานั่ง
อันนี้ไม่ได้ คือระหว่างอาบน้ำละหมาดใช่ไหมก็มีสุนัตระหว่างที่เรานั่งเฉยๆเนี่ยสมมติว่าเนี่ยเดี๋ยวเราฟังนี่จบแล้วเนี่ย บางจะกลับบ้านปูเซดาละหมาดสุนัตก็ได้ นี่ระหว่างสอนทำได้ตลอดนะมันอยู่ในช่วงที่ว่าในมัสยิดนั้นเปิดให้ละหมาดสุนัตให้อ่านกุรอานซิกรุลลอฮ์ได้ตลอดอยู่ในช่องว่างที่อิสลามเปิดกว้างแล้วทีนี้ส่วนอาซาน นะครั้งที่อาซานที่ว่าอิหม่ามขึ้นคุตบะห์แล้วเนี่ย ตรงเนี้ย คนที่เข้ามาทีหลังก็ให้ละหมาดได้ก่อนจะนั่งลง
แต่เขานั่งกันหมดอ่ะพอเขาบังครั้งแรกอะขึ้นมาในละหมาด
เขาอันนี้ไม่มีข้อห้ามอะไรหรอกแต่จำการเอาความดีจากการละหมาดสุนัตซึ่งเป็นเรื่องสมัครต่อตอวะไม่มีข้อห้ามอะไรนะครับทำได้นะอันนี้แยก แต่ถ้าไปเข้าใจว่าเป็นเรื่องจำเป็นจะต้องขึ้นมาทำนะเนี่ยไม่ใช่ละ ไม่ใช่เรื่องจำเป็นจะต้องขึ้นมาละหมาดนะ เพราะเรื่องนี้มันเรื่องกว้าง มันมีกระทั่งว่าเราอยู่ในมัสยิดก็ดีเรานั่งอ่านกุรอานเนี่ย นั่งอ่านกุรอานเสร็จพอถึงอายะนี้ปะอะไรอยากจะปิดกุรอาน อยากจะขึ้นละหมาดสุนัตสองรักอะห์ก็ทำได้เลยนะครับ
คือมันไม่มีสุนัตอะไร
ฮะ
มันไม่มีสุนัตอะไรที่ให้ทำหรือยังไง
ต้องรอบังก่อน
มัน
คือสุนัตสองรักอะห์สุนัตที่ไม่ได้มี
ที่หลังอาจารย์ครั้งแรกนะ
คือคนที่อยากจะคือนึกอยากจะละหมาดสุนัตทำได้ตลอด
นั่นเลย
ไม่มีสุนัตอะไรให้ทำมา
ไม่ได้มีว่าถ้ารอติบรอวาติบไม่ใช่
แต่ทำไมต้องรอบังเสร็จ
ฮะ
ต้องรอบังเสร็จ
ทำไมมันต้องรอบาง
รอบังเสร็จก็ขึ้นมาอะไรกัน
แล้วขัดตอนเรา
แล้วก็บัง จริงคน
แล้วผมเคยถามละหมาดอะไรเขาบอก
ต้องรอบังทำไมล่ะ มันขึ้นมาก็ได้ต้องรอบังเสร็จ
ไม่ใช่อันนี้กรณีที่ว่าคนนั้นเข้าไปนั่งเลยนี่ไง
นั่งอยู่แล้ว
นั่งอยู่แล้วนั่งสมาธิแล้ว รอบังครั้งแรกอะบังเสร็จก็ขึ้นละหมาดอะไรกัน
ไม่มีข้อห้ามอะไรอาจารย์ถามก็ตอบ
อันนี้
ผมเคยถามเขาบอกกอบลียะผมก็ไม่เข้าใจมันไม่มี
คืออย่างนี้ถ้ากอบลียะอะไรคืออย่างที่แยกให้เข้าใจว่าสุนัตเนี่ยเขาเรียกสุนัตมุตลัก ถ้าไม่ตราบใดที่ไม่ใช่ช่วงเวลามักโรเนี่ยอันนั้นทำได้ตลอดไง
ไม่
ทีนี้ก็อาจจะ
ต้องรออะไรทำไม
คนเข้าใจเนี่ยยังเข้าใจแล้วโอเค อาซานเนี่ยอาจจะนั่งฟังอาซานอย่าเพิ่งไปทำอะไร นะรับอาซานเสร็จก็อยากจะละหมาดก็ขึ้นทำได้ อันนี้คือว่าถามว่าทำได้ทำได้ไม่ได้มีข้อห้ามแต่ถ้าบอกว่า จะไปเปรียบเหมือนกับละหมาดรอวาติบเหมือนกับฟารดูซุฮดอันไม่มีเพราะมันต่างกับละหมาด ใช่ไหมฮะมันต่างกับเรื่องละหมาดซุฮดเพราะว่ามันมีอะไรก็ละหมาดไทตุลมัสยิดสองรอกาตใช่ไหมแล้วก็ฟังคุตบะห์
ใช่ใช่
เพราะคุตบะห์นี่คือที่เขาบอกว่าแทนสองรอกาตความจริงมันไม่ได้แทนนะคือมันเป็นเรื่องเฉพาะวันศุกร์ที่ต้องมีการคุตบะห์ แล้วก็ละหมาด ถ้าแทนมันแทนยังไงมันเปรียบกันไม่ได้นะเพราะละหมาดซุฮดอ่านค่อยใช่ไหม สองรอกาตแรกสองรอกาตหลังไอ้งั้นไอ้ที่ละหมาดสองรอกาตทำไมอ่านดังล่ะ มันไปเปรียบไม่เหมือนกับละหมาดซุฮรอยู่แล้วใช่ไหม ทีนี้ถามว่าจะอยากจะละหมาดหลังอาซานครั้งแรกอะไรเนี่ยถ้าได้ไม่มีข้อห้ามอะไร
เหมือนกับรอ
ต้องแยกนิดนึงว่า
เหมือนกับรออะไร
จะเอาข้อห้ามตรงไหนมีไม่มีข้อห้ามไง มันเป็นสุนัตที่ว่าอยากจะทำลุกขึ้นมาทำเพราะตรงนั้นมันยังไม่มีคุตบะห์เข้าใจไหมฮะ ใช่ไหมฮะอาจารย์แรกนี่ยังว่างยังไม่ดีถ้าอิหม่ามคุตบะห์แล้วคุณละหมาดแล้วคุณต้องนั่งฟังคุตบะห์แล้ว
คือเหมือนนั่งเหมือนรออะไรครั้งแรกเหมือนรอแหละถ้าเขาไม่รอแล้ว ก็รอทำไม มันก็ไม่เห็นผลรอทำไม ผมเหมือนจะรอทำไม
นึกว่ามีสุนัขใช้ให้ทำ
ไอ้การ รอเนี่ยเหมือนกับเรามากอบยาแหละ
ขึ้นกันหมดพร้อม
คือก็อาจจะใจตรงกันแหละอาจจะนึกอยากทำพร้อมๆกันมันก็เลยพึบพับขึ้นมาแล้วนั่งสู้เรา เอากันว่าเรารู้ว่าไม่มีข้อห้ามแต่ทำได้แต่ว่าไอ้ภาพอะไรอย่างนี้เรา นะจะเอาว่าต้องอย่างนั้นไหม มันไม่ได้ฟิกขนาดนั้นนะครับ ไม่มี เราก็แค่นี้นะครับวะซัลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนซุบฮานะกัลลอฮุมะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลันตะวะอัสตัฆฟิรุกวะอะตูบุอิลัยฮิ